สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ FC แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official ครับงาน เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ งานเลี้ยง สาวน้อย เลี้ยงงานกีฬาเมื่อวานนี่ก็จบสิ้นเมื่อคืนก็จับรางวัลกันเนาะครับพี่น้อง หลายผู้หลายคนกับผู้โชคดีเนาะครับ เช่นแม่นุ้ยเนาะครับแม่นุ้ยไปทางไหนหน่อยเนาะ ฮะ ว่าจะมาถามแม่นุ้ยว่าคือดวงดีแท้นี่ได้ยินข่าวว่าได้ เอานี่เด้ ใส่ดูเอาเบิ่งดูคือว่าโชคดีแท้ ปาด อาดโชคดีครับแท้ป้าเนี่ย ใส่อยู่เนี่ย
โชคดีโดนแล้วนี่
อันเนี้ย ป้าได้วงบักไงเลยตัวนี่เอาเบิ่งกันนะ
หมื่นกว่าบาท
ป้าด อันวงนี่โอ้ยข้อยคือจื้อเลยวงนี้เห็นไปใส่ลามบังไฟดูๆอยู่นี่ <laughs> ฮะ คือว่าโชคดีบนวงนี้
อยู่น้ำยาหนุ่ยโพน
ติ
ของเล่าเนาะ
เอาของเราติ เราโชคเราเป็นจับเป็นผู้ซื้อเรามันบ่
น่าเป็นผู้ใดเนาะ
เตี้ย บัดนี้พ่อได้หยัง ฮะ
ได้นั่งเบิ้งเขาอันน่ะ
เอาก็ดีตัวได้นั่งเบิ่งอยู่ ดวงดีปานนั้นตัวได้นั่งเบิ่งอยู่ เอาหาหม่องไฟมื้อนี้มันใส่บ่ได้เลยติเนี่ย
ก็พอได้อยู่เอาอันนี้ถ้าเอา อันเก่าท่าแสงกีดีน่ะ
ผู้ใดได้สอย ทอง
ซอยมันโบบ่
ปลาเขาก็ดวงดีเนาะ
โบวัชระ
ปลาเทิงรอเทิงได้มาไล่เทิงได้ทองเนาะ เงินตีบเงินหนาหานเงินมาไล่ เนาะ
ก็ไปน้ำหนาคนเนาะ
ฮะวันนี้มึงหนาคนอยู่ติ
ไปน้ำหนาคน
หนาคนหมานบ่หมานเนาะ
คือจังไร
เจ้
ซ้ำนั่นก็ซ้ำนั่นแหละ
<laughs> หนาสมอมันก็ได้
โอ้มันได้อย่างเดียว
หนาสมอมันก็ได้นั่งเมืองเขาว่าล่ะ คนเฮามันนี่ล่ะเขาว่า
โลมันก็ซ้ำบักโลน่ะบักโลเบิด
<laughs> บ่เราเบิดแต่ยังน้ำหมูบ่ ฮะโอ้ย
ก็ได้นอนนี่
ได้นอนเด้โอ้ คนเฮานี่มันเริ่ม
หาบ่นอนนี่บัดผู้ละเรียกเอาคัก
เออ มันเริ่มตั้งแต่คนเฮานี่มันเริ่มตั้งแต่เกิดไปที่เนาะพ่อจะว่าบ่
เริ่มแต่เกิด
เริ่มตั้งแต่เกิดเลยเด้ เกิดมาเป็นจังได
สันนิวาส
เพิ่นฉีดเส้นมาให้ไปจังซี่ ไปบ่องนี้ คือซุมหมู่หล่อๆเสียงดีๆผู้หล่อๆงามๆน่ะ เขาฉีดเส้นมามื้อนี้เด้อปิดว่ามึงต้องได้มาไล่100,000เด้อ <laughs> ได้อีหลีอ่ะ เออ ฉีดเส้นไปว่า เออ
บ่แล้วก็หมอสร้างหมอบักสร้างน้อยน่ะ
เออ
ก็มาจากคุณก็ว่าบ่ได้
เออ
บ่ได้ลาบได้ก้อยบ่ได้สิบได้หา
มาอยู่นี่เป็นไงบัดนี้
เปลี่ยนคณะเห็นเขาหลาย
เออ
ไปแห่งคือเก่า
เอาเตี้ย
เห็นแต่
เอา
โดนๆพอเห็น
นั่นโดนพ่อเท่านึงเตี้ย คนเฮาเนาะมันก็
โอ้ย
คือว่าล่ะ
มันก็เหลียวเบิ่งมันก็เหลียวเบิ่งอยู่ในผู้สิหมานบ่
มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนา
พวกเขาเอาดอดเลียดเขาก็ได้อยู่
ผู้บุญวาสนานี่เฮ็ดจังได๋เขาเจ้าจังไดก็ได้ วาสนาหมู่เฮามันก็สมใบ50นั่นล่ะ ใบ20นั่นล่ะ แม่นุ่ยแล้วก็ บุญแล้วก็ได้เด้เทวดามองเห็นเด้แม่นุ่ยแล้วได้
แล้วยากเด้
เล่าเฮ็ดงานหนักเด้ ในช่วง
แล้วลำบาก
ลำบากเทวดาเพิ่นก็มองเห็นอยู่ดอกเพิ่นก็จับมือใส่อยู่ว่า
อันนี้คืออยู่ อันนี้คืออยู่
ลำบาก ลำบากมาโดนแล้วลำบนมาโดนแล้วก็บ่แม่นเล่าอยู่ไสล่ะบ่แม่นอยู่เขาเห็นแต่อยู่รถที่รีบ่อยู่รถเขาใส่ข้าวสารไปอัน ตุนข้าวสารไปใส่รถไม่ลำไยบ่
ไปใส่บุญ
ไปงวดนี้ก็สิบ่แม่น หลายมื้ออยู่ติ
แค่ของนะ
10มื้อเอา
ที่มือมันเป็น
10มื้อบ่ดิ มันไปได้เที่ยวได้ไปงวดนี้ก็ได้ คือว่า ซ้ำไปชูเที่ยถ้าไปทำไมมันชูเที่ยล่ะ สิ้นเดือนพุ่นแหม ว่าจังสิได้ขึ้นมา ว่าจะมาแสดงความยินดีนำเล่าทางดอกเดียวล่ะได้ยินได้เห็นแต่เล่าโพดดีใจนำเล่าว่าแม่น้อยเอ้ยสาธุให้เล่าได้ นำเล่าว่า เพราะว่า เทวดาเหลียวเห็นนั่นล่ะ ความลำบากลำบนของเราเราสู้เด้คือคนทั้งหมดทั้งมวลนี่ จ่อปากมาไปอยู่ในวงทั้งหมดนี่จ่อปากมาเด้ บ้านนี่ปากนี่คือไปกินอยู่นำแม่นุ่ยหมดเด้ หลายๆนี่อ๋อ ยากจนทางเที่ยวจนข่อยเหลียวเห็นป้าตะลิตวนหน้าดำครับเนี่ย
แซ่บไปกินบ่แซ่บไปกิน
แซ่บบ่กินก็แซ่บก็กินก็คือกินอิ่มกินพ่อกินแน่บ่พ่อกินแน่ก็ลงถามแม่ครัวว่าคือบ่พ่อกิน ผู้กินก็กินเนาะบัดนี้แท้ ผู้เฮ็ดนี่เฮ็ดจนบ่ได้นอนยังวะ
มันเบิดนั่นผู้ตามไปกินเล่น
นั่นแล้วตักกินเล่นแล้ว ว่านี่ผู้เขาเจ้าเหลียวเห็นก็คือเทวดาว่าเห็นเอาลำบากลำบนมางวันนี้ให้ได้นั่นนี่เด้อเขาเจ้าก็ขีดเส้นมาซั่นเนาะ
บ่คิดว่าในคนตั้ง200เนาะ
ฮะเอาอีหลีนเหรอ
บ่คิดว่าเนาะ
เอาก็จังว่าบ่ธรรมดาเด้ถือว่าดวงเด้เขาเจ้าขีดเส้นมาเด้
คนตั้ง 200เนาะ แต่ว่ายายนุ่นอันยายอันนุ่นเพิ่นว่า
เห็นแล้ว
บอโจตำ พ่อเป็นคนดวงดี
เออ
ปีนั้นก็ได้
เออ
เครื่องสลึงเด้
เออ
มันนี่มันเมียได้
เออ
มาสอนอุเทศ
เออ
มันเมียได้
เตี้ย
เทวดาเพิ่นก็เบิ่ง
เอางวดก่อนมัน เจ้าได้ติ เออเนาะจื้อได้แล้ว
ได้แหวน
ได้แหวนเนาะเอาได้โอ้ข่อยคิดพอแล้วแม่นแม่นแม่น
เขาว่าแหวนล็อกเขาว่าแหวนล็อกแหวนล็อก
แหวนล็อกเออแม่นแม่นแม่นเลยบัดนี้ รอบนี้ ซอยเฮ็ดแม่นุ่ยได้ นั่นล่ะดวง
บ่น่าเสียเงินเลย
เอาดวงเข้ากันเด้
คนตั้ง200เนาะ
แม่นดวงเข้ากันก็คือเฮา
เขาอ่านชื่อ2เทื่อ3เทื่อแล้วก็นั่งเก้ออยู่
เตี้ย
แม่น้อยอีกูเอิ้น
เออ
แล้วจังค่อยออกไป
ยินดีนำผู้ใดดีใจนำผู้ใดเนาะครับทีมว่านค่อนว่างค่องว่างค่องว่างก็ได้อหย่างเนี้ยบ่ผู้ใดได้ก็บ่ได้เงึดทอบ่ใหญ่ก่อนได้เป่าผมดอกว่า เราสิไปเป่าบังใดเท่านี้ แล้วเมียบ้านเหรอติเก้ก่อนหน่วย ไม่ใช่ก่อนแล้วเมียบ้านเหรอติ
เมื่อกันขึ้นนี่ครับ
ได้เป่าผมกลับบ้านเลยติ
แมน
ไปเป่าบังไหนวะผมบังไหนวะ บ่ผู้เอาให้แม่เทวดาผู้เอาให้แม่ เลี้ยวเข้าไปคือผมดกปกไล่ซั่นติ เอาบักนี่มันได้ป้าบักนี่ได้หลายกว่าหมู่นี่
ในร้านก็หมูดองเพลงในร้านก็
ได้ถุงปุ๋ยนึงไหมนี่
โอ้นี่หมอโอ้
ป้าเดี๋ยวเมียบ้านไหนบ่ล่ะนี่ บักน้อยๆป้าได้ถุงปุ๋ยนึงเลยผู้ใดเอามาให้มันนี่ คือมาตั้งเฮี้ยงมันคักเด้อ
เขาตั้งนี่มันขึ้น
นี่บักน้อยๆได้หลายกว่าหมู่ได้ถุงปุ๋ยนึงเลย โอ้จานเบิดได้พัดลมใหญ่ต้นไหม
เอาขึ้นไปก่อน
ฮะ
ขึ้นไปของเขาก่อน มันดูกลัวแต่ดอก ประมาณนั้นหนักได้พัดลมนี่ก็ได้
จานเบิดได้พัดลมครับพี่น้องนี่ คือจับตอนไหนคือได้ฉลากตอนนี้นี่ ฮะ
คนรุ่นนี้มันต้องใส่รุ่นนี้
โอ้ได้พัดลมใหญ่ครับจานเบิด
นอนก็นอน
ยังว่ามันได้รางวัลหยังก็ได้ถุงปุ๋ยใหญ่แต่ได้บักนั่นน่ะ
โอ้ได้เงินหลายตัวเมื่อคืน
เตี้ยมันเฮ็ดหยัง
ทะเบียนสมรสเนี่ย
มันร้องเพลงเตี้ย ปาด
ไปกับไผไปกับ นั่งหวาน
เตี้ย <laughs> คู่กันอ่ะ
เออ
เออ บักน้อยๆ
ได้หลายเติมแล้ว
เตี้ย
พันสองพัน
โอ้
บัตรผู้ได้หลายนี่มันคนมันแขก
แขกรอด
ไปพันก็ได้บัตร
แขกรอดอ่ะ
เออ
นี่ร้องเพลงกันไหนจะเป็นสมรสนี่ติ คนนอกสมรสนี่ติ
หัวน้องสมรสแล้วก็
เออ
เพิ่นนำหลายแค่นี้เนาะ
แขกรอดอ่ะบ่แม่นสิหวนกลับมาอยู่วงซะว่าแขกรอด ฟังเสียงเด้เด้ กำลังปั้นเนี่ยเด็กปั้นเนี่ยน่ะ
อันนี้
อืม มีมานะ
มีชื่อเสียงมาติด
เออ มัน
โซเชียลก็สิมาแล้ว
มาแล้วมันสิก็สิมาเด้นี่แต่ว่าคือว่าเลี้ยงงัว
น้องแม่เฉลิมพล
ว่าคันแจบอกง่ายคันแจมาอยู่คือมาอยู่คือเก่ากับหมู่เฮานี่แกกับผู้หนึงล่ะเนาะ บ่ธรรมดาเด้
ปกติก็ไปสองห้อง
ฮะ
ปกติก็ไปสองห้อง
มื้อเนี่ย
เนี่ยรอดังอยู่
เอาเต็มคือว่าสิไปซื้อเครื่อง
ไปนะครับ
อาจารย์บูดไปเตะ โอ้อาจารย์บูดไป แกงหน่อไม้ครับพี่น้องเนี่ย เอาจังได๋ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้อง ที่ สนับสนุนกันมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องฝากไว้สำหรับสกอนคลิปหน้าพอกันไหมอยู่ดีไม่แห้งสำบายดีทุกคนครับ